เร็วเข้าอยู่ทางนี้อีกแล้วเหรอเธอไม่เคยยอมแพ้เลยนะหยุดเถอะครับไม่กลับปราสาทเถอะครับองค์หญิงฉันน่ะอยากจะเห็นโลกภายนอกฉันอยากจะออกไปผจญภัยด้วยคำสั่งของเจ้าหญิงจงอย่าตามมา องค์หญิงทวีปตะวันตกเคยเป็นแดนป่าเถื่อนเต็มไปด้วยปีศาจหลายชนิดด้วยความกลัวมันจึงสร้างกำแพงสูงและคูน้ำลึกรวบรวมนักรบและอยู่ร่วมกันกระนั้นปีศาจก็ยังแข็งแกร่งมนุษย์จึงจนมุมและทำอะไรไม่ได้จนกระทั่งมีนักเดินทางผู้โดดเดี่ยว รบกวนหน่อยนะครับ เดี๋ยวก่อนเธอตรงนั้นน่ะหมายถึงฉันเหรอมีอะไรล่ะนี่เป็นคำสั่งของเจ้าหญิงช่วยฉันทีเจ้าหญิงฉันถูกพวกชั่วไล่ตามอยู่ช่วยฉันทีหา เฮ้ยเธอคุณหนูตรงนั้นน่ะหมายถึงฉันเหรอ ไม่เคยเห็นหน้าเลยเป็นนักเดินทางเหรอครับเด็กผู้หญิงเดินทางคนเดียวเหรอจะไม่สอบสวนหรอก แต่ข้างนอกมีพวกสัตว์ร้ายกับปีศาจยักษ์อยู่ระวังตัวด้วยนะครับขอบคุณมากครับอีกเรื่องหนึ่งเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งผ่านมาทางนี้ไหม นึกดูแล้วผมเห็นเด็กผู้หญิงวิ่งผ่านไปทางนั้นนะ โอ้งั้นเหรอขอบคุณมากคุณหนูนักเดินทางพวกคนชั่วพวกนั้นไปแล้วนะเจ้าหญิงนี่ที่เธอพูดเมื่อกี้ครับว่าเป็นนักท่องเที่ยวน่ะจริงเหรอจริงสิเธอมีชื่อว่าอะไรมิโคโตะขอบคุณนะมิโคโตะตามฉันมาสิ ฉันชื่อซาลุโทลิน ซาลุโทลินอัลสเบกเจ้าหญิงแห่งอาณาจักรอัสเบสแห่งนี้ยังไงล่ะเจ้าหญิงใช่แล้วเอาล่ะไปกันเถอะ ฉันจะให้นายไปที่ปราสาทยังไงล่ะ ถึงจะบอกว่าเป็นของตอบแทนก็เถอะแต่นี่มันหรูมากเลยนะขอบคุณมากนะองค์หญิงอย่าเรียกว่าองค์หญิงเรียกฉันว่าซาลุโทลินซะ ไม่สุภาพก็ไม่เป็นไรหรอกในทางกลับกันเล่าเรื่องการเดินทางให้ฉันฟังซะ เรื่องที่เดินทางหรอใช่แล้ว ฉันน่ะอยากออกเดินทาง วันนี้ก็ด้วยแต่ก็ล้มเหลวแล้วนะ อยากออกจากประเทศน่าเบื่อนี่แล้วออกไปเห็นโลกภายนอกไงล่ะน่าเบื่อใช่แล้วประเทศนี้น่ะไม่มีอะไรเลยเพราะงั้นถึงอยากได้ออกเดินทางอยากเห็นโลกภายนอกไม่มีอะไรเลยซะที่ไหนประเทศนี้น่ะดีอยู่แล้ว ประเทศนี้ดีหรอ อย่างแรกคือเป็นที่ที่สงบนั่นสินะแล้วก็มีอาหารมากมายพวกสิ่งก่อสร้างก็สวยและเหนือสิ่งอื่นใดผู้คนที่นี่ใจดีแววตาอบอุ่นของผู้คนตอนเห็นองค์หญิงเดินกลับ หลังพยายามหนีน่ะคงไม่ได้เห็นในประเทศอื่นหรอก ถึงอย่างนั้นฉันก็ไม่ชอบอยู่ดีให้อยู่ในประเทศอย่างนี้ไปตลอดชีวิตน่ะ ไม่ชอบเลย ตะวันจะตกดินแล้วจะค้างที่นี่ก็ได้พรุ่งนี้เล่าเรื่องการเดินทางให้ฟังด้วยล่ะ งั้นไปก่อนนะ มิโคโตะ ราตรีสวัสดิ์นะ ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้ มิโคโตะตื่นแล้วเหรอ เจ้าหญิง อรุณสวัสดิ์ครับ อะ โทษที เป็นชุดอยู่เหรอ มิโคโตะ เธอไม่มีหน้าอกสักนิด ก็ผมเป็นผู้ชายนี่ แต่ว่าเธอผอมกว่าฉันอีกนะ ผิวก็สวยนี่ แล้วก็นั่นด้วย แล้วก็นี่ เป็นผู้ชายหรอกเหรอ อะ ใช่ ไม่ผอมกว่าฉันนะ แล้วก็ไม่สวยกว่าด้วย พูดอะไรของเธอน่ะ เอาเถอะ เฮ้อ เรื่องเพศน่ะ ช่างมันเถอะ ยังไงเรื่องที่มิโคโตะเป็นนักเดินทางก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดี ฉะนั้นเล่าเรื่องมาซะ เรื่องการเดินทางน่ะ ถ้าคนที่ดูอ่อนแอกว่าฉันอย่างเธอเดินทางคนเดียวได้แล้วก็จริงๆแล้วพวกสัตว์ข้างนอกก็คงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกใช่ไหม เนาะ พาฉันไปด้วยสิ ใกล้ๆก็ไม่เป็นไร การเดินทางของฉันน่ะ อันตรายกว่าการเดินทางปกติกี่เท่าก็ไม่รู้นะ เอ๊ะ ถ้าตายขึ้นมาก็ไม่รู้ด้วยนะ ถ้าโดนทิ้งขึ้นมาก็ไม่รู้ด้วยนะ ถ้าตายขึ้นมาก็ไม่รู้ด้วยจริงๆนะ รู้อย่างนี้แล้วยังจะมาด้วยกันอีกไหม ทำไมอยู่ดีๆถึงจริงจังขึ้นมาล่ะ เรื่องตายน่ะเกินไปหรือเปล่า ล้อเล่นน่ะ ช่วยลืมไปทีนะ ฮะ ฮ่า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  แล้วต้องการอะไร ข้าจำไม่ได้ว่าเคยเชิญแขกอย่างเจ้ามานะ พวกเรากำลังจะยึดครองประเทศนี้ ก็เลยจะมาทักทายสักหน่อย เขานั่น แกคือยักษ์งั้นเหรอ สมแล้วทายได้ยอดเยี่ยม ประเทศข้างๆนั้นเราเพิ่งกินไปหมด ก็ถึงประเทศนี้บ้างแล้วครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะฆ่าทุกคนหรอกนะครับ แค่ทุกๆเดือนส่งคนเป็นๆมา30คน เป็นเครื่องบรรณาการก็พอ เป็นไงบ้างครับ เทียบกับประเทศถูกทำลายแล้ว อยู่เลยนะแก พูดเรื่องอย่างนั้นออกมา อย่าคิดว่าจะได้กลับไปเป็น ศพนี้ไม่นับนะครับ 30 คนทุกๆเดือน อย่าได้ลืมล่ะ เอาละ เดี๋ยวติดกันอย่างนี้เนี่ย มันเหมือนคู่แปลกๆเลยนะ เอ๊ะ ดูเหมือนเจ้าหญิงกับเมดมากกว่าซะอีก ทำไมเมดเหรอ หรือไม่ก็พี่สาวน้องสาวเป็นไง ทำไมเจ้านั่นถึงมาอยู่ที่นี่ได้ อึก อย่างนี้ไม่ดีแน่ ต้องยกเลิกแผน เจอตัวจนได้ ข้างบนเสียงดังจัง มีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะ นี่มิโคโตะ ไปดูกันเถอะ มิโคโตะ เราต้องสู้นะครับฝ่าบาท ไม่เห็นพลังนั่นหรอ พลังของเราจะชนะได้ยังไง แต่ว่าคนเป็นๆเนี่ยนะ ท่านพ่อมีอะไรหรอ ทุกคนถึงมารวมตัวกัน เจ้าหญิง องค์หญิง ซารุโทริ ลูกพูดอยู่ทุกวันนี้นะ ว่าอย่าออกเดินทาง ค่ะ ยกโทษให้พ่อเถอะ อยากไปที่ไหนก็ไปเถอะนะ เอ๊ะ จู่ๆพ่อเป็นอะไรนะ ที่ผ่านมาห้ามตลอดแท้ๆนะ นั่นมันอะไรนะ อะไร พวกปีศาจละ มากันเต็มเลย ท่านพ่อคะ เร็วเข้า รีบไปที่ตัวเมือง อย่าให้ผู้คนตื่นตระหนก เดี๋ยวสิ เกิดอะไรขึ้นน่ะ องค์หญิง เกิดอะไรขึ้นกันแน่ พวกปีศาจยักษ์ละไปรายงานฝ่าบาทเร็วตรงนั้นคือหนึ่งในปีศาจของโลกภายนอก อะไรนะ หน้ากองของเรามันร้อน อยู่ใกล้ๆนี่ อยากเห็น องค์หญิง อยากเห็น แต่ว่าถ้าไปถึงแล้วจะทำอะไร จะเกิดอะไรขึ้น ยากิเหนื่อยหน่อยนะ แล้วเมื่อไหร่คนเป็นๆจะออกมา มีอะไรหรอ เปลี่ยนแผนแล้ว โมกิ นายก็ด้วย รีบหนีเถอะ อะไร ก่อนหน้านี้ก็บอกไปแล้วนะ ว่าฉันหนีมาเพราะบ้านเกิดถูกทำลายน่ะ รู้แล้วน่ะ แล้วตอนนี้คนที่ทำลายบ้านเกิดฉันน่ะ มันอยู่ที่นี่ตอนนี้แล้วยังไงล่ะ มันไม่ใช่ศัตรูที่เราจะชนะได้นะ หนีกันเถอะ เจ้าคนที่นายพูดถึงน่ะ เจ้านั่นงั้นเหรอ โอ้สีนายใช้ได้นี่ เอามาบีบคอเล่นน่าจะดี อย่าพูดบ้าๆนะหนีกันเถอะ พูดอะไรน่ะ หนีงั้นเหรอ มิโคโตะ องค์หญิง โทษที ไว้ค่อยคุยที่หลังนะ ตาบ้า เร็วเข้า เร็วเข้ารีบหนีไปซะ ข้าคือโมกิ มิโคโตะคือชื่อของฉัน คนที่ทำลายประเทศทางตะวันตกออกไปคือแกงั้นเหรอ ใช่ น่าสนใจดีนี่ เอ๊ะ อึก อะอ้า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในที่ห่างไกลมีคุณตาคุณยายคู่หนึ่งอาศัยอยู่ คุณตาขึ้นเขาไปเพื่อตัดไม้ ส่วนคุณยายไปแม่น้ำเพื่อซักผ้า เอาย่อๆ สุดท้ายแล้วยักษ์ก็ถูกไล่ออกไป แต่ก็ยังมียักษ์ในประเทศอื่น ดังนั้นโมโมทาโร่จึงข้ามเวลามา เขาได้กำจัดยักษ์ไปมหาศาลช่วยเหลือผู้คนจนน่าชื่นชม แต่ขาดไปเพียงหนึ่งข้อที่ไม่ได้นับไปก็คือ เขาทำไปด้วยความสุข เอาละแกเป็นตัวสุดท้ายแล้ว แกน่ะ เป็นตัวอะไรกันแน่ คิบิสึ มิโคโตะ นักเดินทางผู้น่าสงสารที่ไล่ล่าพวกแกไงล่ะ เจ้าหญิงเก็บกวาดเรียบร้อยแล้วล่ะ มิโคโตะได้ปกป้องประเทศนี้ไว้ โดยเที่ยงธรรม แต่ว่าภาพความเที่ยงธรรมที่พิชิตความชั่วร้ายนั้น ยังสบายดีนะครับ ไม่คิดเลยว่ามันจะน่ากลัวเพียงนี้ สุนัข เอากระเป๋ามาให้ด้วยงั้นหรอ กะจะเช็ดเลือดออกก่อนแท้ๆ เอาล่ะ งั้นไปกันเถอะ เอ๊ะ ลาก่อนซารุโทลิน จะเดี๋ยว รอก่อน เดี๋ยวสิ ไปแล้วหรอ ตอนนี้เลยหรอ ทันทีเลย สอนฉันสิ เรื่องของยักษ์ แล้วก็เรื่องของเธอด้วย นี่คือการเดินทางของเธอหรอ เดินทาง ให้ฉันไปด้วย นี่อะไร เสิร์ฟของพวกยักษ์ สกปรก น่ากลัว เหม็น แหวะ ถ้าเธอเดินข้ามมาได้ก็จะให้ดังโงะหนึ่งชิ้นแท้ๆ รอก่อน มิโคโตะ รอก่อน จิบจิบ ฝันงั้นหรอ ดึงให้หยุดแล้วไปด้วยกัน นั่นคงเป็นสิ่งที่ฉันอยากจะทำสินะ ตั้งแต่นั้นมาก็ผ่านไป1 เดือนแล้ว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในแต่ละวันเลย ทุกอย่างกลับไปเป็นปกติ แต่ตลอดที่ผ่านมาฉันคิดไว้หลายๆเรื่อง เรื่องของมิโคโตะ แล้วก็ท่านพ่อคะ หนูจะออกเดินทางค่ะ อีกแล้วหรอ เพิ่งจะผ่านวิกฤตมาเองนะ ไว้เป็นผู้ใหญ่ค่อย หนูตัดสินใจว่าจะไม่เป็นเจ้าหญิงอีกต่อไป ไม่อยู่ปราสาทอีกต่อไป และสุดท้าย มันจะเป็นตัวรบกวนการเดินทางความเป็นหญิงนะ ตอนนี้หนูทิ้งมันไปแล้ว ฮ่าฮ่าจู่ๆก็แข็งแกร่งขึ้นเยอะเลยนะ ไปทำอะไรมาเนี่ย ความโง่เขลาของหนูได้ตระหนักแล้ว เดือนนี้หนูคิดมาตลอด เรื่องอันตรายของโลกภายนอก ปีศาจ แล้วก็เรื่องที่ยังไม่รู้ด้วย ถ้าอย่างนี้เรื่องที่ยังไม่รู้นี่จะมากลืนกินประเทศนี้เข้าสักวัน แล้วลูกจะออกเดินทางและไปทำอะไรต่อล่ะ ออกไปดูโลกภายนอกค่ะ จากนั้นค่อยคิดต่อค่ะ จะไม่ห้ามหน่อยหรอ ไม่ห้ามอยู่แล้วล่ะ งั้นเหรอคะ งั้นก็เดินทางปลอดภัยนะ ดูแลตัวเองด้วยล่ะ ไปแล้วนะคะ จากนั้นการเดินทางของฉันก็เริ่มต้นขึ้น ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปแรกของผมด้วยนะครับ ถ้าผมพูดอะไรไม่ดีหรือพูดอะไรติดขัดก็ขอโทษด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นคำติคำแนะนำผมจะดีใจมาก ผมจะได้เอาไปประยุกต์ใช้ครับ ขอบคุณครับ